ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาดู Honda Jazz นะครับตัวนี้ ศูนย์ห้า เครื่อง ไอ ดี เอส ไอ อาการคือลูกค้าบอกว่ามันมีปัญหาเวลา เข้าเกียร์ หรือเปิดแอร์เครื่องสั่นนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทรถดูก่อน ตอนนี้รอบก็ปกตินะ ลองเปิดแอร์ดู อ่าเปิดแอร์ ก็นั่งอยู่ข้างในมีอาการสั่นนะครับ อ่าลองปิดแอร์แล้วลองใส่เกียร์ดูเดี๋ยวลองใส่เกียร์ อาร์ ดูก่อน มีการฉุดนะครับใส่เกียร์ ดี ฉุด ฉุด อันนี้ลองมาเปิดแอร์ดู อ่าใส่เกียร์ อาร์ เนี่ยสั่น ใส่เกียร์ ดี เครื่องสั่น สั่นนะหัวโยก ใส่เกียร์ ดี โอเคเราเดี๋ยวเรามาแก้ไขดูมันจะแก้ไขได้ไหม
พอเราเสียบไอ้ ไมโครไปก็
อืม โอเคตอนนี้เครื่องกลับมาทำงานนิ่งครับรอบเครื่องรอบแอร์ไม่ฉุดแล้วครับนี่ครับ เสียงแอร์ทำงาน ปึ๊บ แอร์ตัดเห็นไหมครับ อ่าเครื่องนิ่งเลย แอร์ต่อโอเคแล้วก็เข้าเกียร์ไม่ไม่สั่นแก๊กๆแล้วครับเข้าเกียร์ ดี เกียร์ อาร์ จบแล้ว อืม เพราะลูกค้าไปโดนมาหลายช่าง แต่ก็เร่งทำให้ให้ให้ครบอ่ะ น่าเราไปลองดู แชร์ประสบการณ์ดูไปโดนกี่ช่างนะ สองช่าง
หนึ่งสองสามเยอะ
นี่แหละโดนโดนเก็บทีละนิดทีละหน่อยสองร้อยสามร้อยไม่ใช่สองร้อยหลักพันนั่นแหละ
โอ้หลักพัน
ใช่อันนี้ผมเปลี่ยนให้ส่ง
คอยนี่ก็เท่าไหร่แล้วหมด
อืม
หมดไปห้าพันกว่า
ใช่ใช่โอเคจบละเครื่องนิ่งแล้วพี่ลองมาใช้งานดู